หลวงปู่คิดจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายเพราะเบื่อทั้งโลกนะ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นวิบากกรรมที่ต้องมาสู้ทุกข์สู้ยากอยู่แบบนี้ มันก็หวานนมขมกลืนหวานนมขมกลืนก็เพราะลูกไม่กี่คน แต่ทีนี้ลูกก็ร้องไห้ สู้แต่พ่อลูกอย่าไปพึ่งใครก็ว่าอ้าว มันไม่กี่คนก็เอาละ ลูกเขาก็ดีเขาไม่เคยมีกูมีบา ทายแทนเราได้ด้วย เอาว่าพื้นอดพื้นทนที่ไหนก็ไปเจอก็คนเท่ากับมันนั่นแหละเราว่า เราก็หนีตามป่าตามเขาเป็น10 ปีเราก็อยู่ไม่ได้ดูไหนว่าคนก็ไปเราก็หนีอีกไปไหนก็มนุษย์ ผู้ไหนเขาไหนเหมือนหลวงปู่บุญธรรมพุทธตู่พูดไป มึงอย่าไปอยู่เขาไหน บารมีมึงสร้างมาไม่ได้ไปสร้างอยู่แบบนั้นน่ะ ท่านพูดอย่างนี้ บารมีมึงสร้างมา เป็นบารมีที่จะต้องออกสงเคราะห์โลกว่างี้แหละเฮ้ยผมไม่ใช่หรอกพ่ออาจารย์น่ะผมไม่มีอุปนิสัยแบบนั้นน่ะผมไม่ชอบอ่ะ ใครจะใหญ่ไอ้ใครจะดังใครจะเด่นใครจะอะไรนี่ผมคือไม่สนใจสิ่งนั้นผมสนใจอย่างเดียวคือต้องการเป็นพระอรหันต์สนใจแค่นี้แหละ เรื่องนั้นก็เรื่องของมึงเถอะ แต่นี่คอยดูนะคนว่างั้น เฮ้ยเราไม่เชื่อเรานี่ไม่มีทางหรอกเราว่าใจเราไม่เคยสนใจสิ่งนี้ อย่างนี้ถ้าว่าสนใจไหมก็ไม่นะลูกนะแต่วิบากกรรมจะไม่ต้องอยู่ฝืนอดฝืนทนเฉยๆพูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะ ถ้าชอบอย่างนี้หลวงปู่ก็สร้างบุญใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วสิหลวงปู่จะมาอยู่ที่สถานที่ที่อย่างนี้ได้ยังไง นะถนนเข้ามาก็ลำบาก นั่นน่ะไทบ้านก็หาเรื่อง ดูลูกก็ดูเอาที่ หลวงปู่ทำไมจึงอยู่ล่ะอยู่เพราะกรรมนั่นเอง เตรียมบาตรเตรียมกฎหลายครั้งเลยนะนี่ แต่ไปไม่ได้ มันมีเหตุทุกอย่างที่จะออกจากจุดนี้นะ คนสุดท้ายก็ดังที่ลูกเห็นนั่น ทั้งเสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องดังกังวานขึ้นกังวานขึ้น ผู้ปฏิบัติธรรม เวลาที่เราขึ้นศาลานั่นล้มนี่ละนาดอีกแล้วอ้าวนั่นเห็นไหมล่ะกิ้งตกศาลาก็มี นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน คนก็ยิ่งนำหนักอีกก็นำเราซัดเราหนักอีกที่ครูบาอาจารย์สายป่า โอ้ยพระจอมขมังเวทเอาแล้ว พระดีได้ฉันวิชาเอาแล้วโอ้ย ดังจนถึงโน่นวัดป่าวัดตาโน่น ดังจนถึงพ่อแม่ครูอาจารย์แทบทุกวัด ดังจนถึงโน่นชัยภูมิจนถึงโคราช สายป่า เราก็ เราไม่ผิดเนี่ย ถ้าเราจะหนีนี่ เขาก็จะตาหน้าว่า พระ จอมขมังเวทจริง หนีแล้ว กลัวความผิดเขาจะว่า เราจะไม่หนีเอานี่เรื่องของเรื่องมัน เราจะอยู่เพื่อให้เขาเห็นความบริสุทธิ์เรา ผู้ที่ใจเป็นบุญเป็นกุศลย่อมที่จะเข้าใจเอง การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หลวงปู่ก็เลยยกตัวนี้ขึ้น เราจะอยู่ไปเรื่อยๆเมื่อเหตุสมควรเมื่อไหร่เราจึงจะขยับ ไปถิ่นอื่น จน10 กว่าปีทั้งที่ลูกเห็น นี่เรื่องของเรื่องมันนี่มันเป็นมหาเหตุอย่างนั้นนะลูกนะไม่ใช่ว่าเป็นเจตนาเราอยู่ที่จะสร้างวัดวาอารามหรืออยากอยู่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไม่ใช่อ่ะไม่มีอ่ะ เพราะเราบวชมาเราไม่คิดที่อยู่วัดวาอารามด้วย เราคิดที่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายเราต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการผลต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น สิ่งที่เราจะต้องดูแลปกป้องรักษาก็คือพระวินัย ก็คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นตัวนั้นต่างหาก ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าสร้างวัดวาอารามนี่ ไม่เห็นว่าคณะสงฆ์สร้างวัดวาอารามนี่ มีแต่พระโมคคัลลานี่ไปดูแลการก่อสร้างของพระนางวิสาขาแค่นั้นเอง นั่นบิณฑิกาเศรษฐีสร้างวัดวาอารามก็ไม่เห็นว่ามีพระเข้าไปดูแล พิจารณาดูที่พระเจ้ายังไงล่ะ ไม่สร้างวัดเสร็จนั่นก็จะอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ไปรับแค่นั้นเอง พระเจ้าพิมพิสารก็เช่นเดียวกันนะ เวลาสร้างวัดวาอารามไม่เห็นว่าพระกับท่านเข้าไป สร้างวัดวาอารามเสร็จปั๊บก็อาราธนานิมนต์พระเจ้าและคณะสงฆ์ไปจำพรรษาแค่นั้นเอง นั่นเห็นไหมล่ะ แบบแผนมีนะรูปแบบอย่างมีนะ ทุกวันนี้พระสร้างเอง ที่พักที่ใจก็ต้องรู้ละผู้ว่าติดเองอย่างดี นั่นเห็นไหมล่ะสร้างเองไหมล่ะ กี่คือพระสุคตล่ะ ผิดพระวินัยไหมล่ะ ไอ้ที่พูดนี่ไม่ได้ประมาทจากเจ้าแม่ครูอาจารย์นะ ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดามารดาและใครจะเคารพล่ะ มันสมเหตุสมผลไหมล่ะ ก็ยกไว้เหนือก็เหนือก็หม่อมจอมขวัญนะพ่อแม่ครูอาจารย์นะก็ไม่ได้ไปว่านะ ดูหลวงตาท่านสร้างไหมล่ะ ลอยสร้างเอานั่นน่ะขโมยสร้างเอาเห็นไหมล่ะ เนี่ยอาราธนานิมนต์ท่านหนีไปที่อื่นนั่น เห็นไหมกุฏิแล้วปวกคิดก็หักลงปวกชัดก็หักลงเห็นไหมท่านเทศไปนั่น กรุงเทพมาเห็นนั่นร้องไห้เลยนั่นน่ะ ส่งเงินมา ให้ก่อสร้างก็ส่งเงินมาทางด้านอื่นนี่ ทางด้านวาสุริกาเขาก็ ขโมยสร้างอีกที่ ทางตาเห็นได้นั่นเลยเฮ้ยหยุดนะว่า ถ้าจะส่งเงินมาสร้างนั่นสร้างนี่ให้เรารู้ซะก่อนนี่มันยุคอย่างนั้นเอาเลยเนี่ยตอนนั้นขึ้นเลย ก็ไม่มีใครกล้าก็หมอบ จนกุฏิมันก็จะค่อยผุพังพังไปเรื่อยๆที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน โน่นมันแก่ชราภาพ ศาลาเหมือนกันนั่นน่ะ รั่วแล้วรั่วอีกรั่วแล้วรั่วอีก จะหักแล้วจะหักอีก เห็นไหมล่ะ เวลาแก่ชราภาพมาเนี่ย ก็ต้องยกขึ้นไว้อยู่ข้างล่างเอา นี่สมัยก่อนเราขึ้นไปข้างบน พอหลวงตามันอยู่ข้างล่างนี่เราไม่ขึ้นไป เราขึ้นไปวันนั้น 2-3 ครั้ง วันแรก ก็คือวันที่ เราไป กราบสรีระสังขารหลวงตาบัว แล้วเราก็อยู่ที่นั่นเราก็อยู่ตลอดตอนนั้น เพราะศพหลวงตาสรีระสังขารหลวงตาอยู่บนศาลานั้น เราก็อยู่นั่นเป็นเดือน เมื่อเช้าเมื่อ ประชุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยแบบเรียบร้อยปั๊บ เราก็พาลูกขึ้นไปครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ไปเดินตรงนั้นบอกลูกนี่ตรงนั้นหัวหลวงตาอยู่นั่น แล้วก็ห้ามลูกศิษย์ลูกหาขึ้นไปอีก เพราะนั่นก็คือเป็น ความ ประมาทเป็นการประมาทผู้เป็นครูผู้เป็นบา อยู่สูงกว่า เหยียบหัวพ่อครูอาจารย์อีกต่างหาก เห็นไหมล่ะ ที่เราไม่ไปวันนั้นแม่ชีในวัดป่าวันตัดมาเราก็เลยสอนเรื่องนี้นะ แม้เราไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาเราที่สำนักแม่ชีแก้วเชียงลำเราก็สอนแบบนี้ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ความเป็นจริงนะลูกนะ อย่าเอาสิ่งแปลกปลอมมาสอนลูกเอาความเป็นจริงมาสอน นี่ทำวินัยนะลูกนะต้องเลิศต้องประเสริฐ ไม่งั้นโลกก็มาทับถมธรรมหมดดิ เห็นไหมล่ะทีนี้ประเพณีนั่นเห็นไหมล่ะประเพณีทับถมธรรมหมดเลย ก็ดูเป็นงานศพที่ ดูเอานะลูกนั่น กว่าที่จะเสร็จ พระนั่งถึงตัวขดตัวแข็ง ที่เราเลยไม่ไปยุ่งสิ่งนั้นนะ ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาเราก็ไม่ไป ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเราเราก็จะเป็นปกติ ปุ๊บปั๊บรีบที่สุดเร็วที่สุด เหมือนที่ลูกเห็นนั่นแหละ เห็นเราเป็นผู้ทำเองเราจึงจะไปนั่นแหละ เนี่ยไม่รู้อะไรนี่ เจซองนี่ ดูที่ คนเป็นร้อย เรียกเป็นกลุ่มกว่าที่จะเข้าไปเสร็จหรือหลายร้อยดูที่ มันอะไรกันนักกันหนา คิดว่าจะได้บุญได้กุศลเหรอเวลาทำอย่างนั้นน่ะ เนี่ยมันไม่มีหลักคำสอนนะลูกนะ มันจะพากันไปลงนรกหมดนั่นแหละ ในเวลาที่เราเข้าไปเราจึงปุบปับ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 ให้มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้มันไวที่สุดนั่นแหละ อันนี้ไม่เอาประเพณีมาทับถมหมดเลยทับถมหมดเลย ทำไมพระจึงไม่บอกไม่สอนอุบาสิกาเขา นี่เรื่องของเรื่องมันนี่เป็นอย่างนี้นะขอให้อุบาสิการับทราบนะ ประเพณีของพุทธเจ้าพระกถามาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในการทำฌาปนกิจเอาแค่นี้พอ อันนี้เท่าไหร่ล่ะตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย5 โมงเย็นนู่นน่ะพิจารณาเอาที่ มันจะตายที่นั่งจะตัวกดตัวแข็งอย่างนั้น นั่นก็พิจารณานะลูกนะแล้วเราได้อะไรได้ดีๆขึ้นมาไหมล่ะ ไปนั่งกับกินเหล้าเหม็นฟุ้งอยู่นั่น เมายำเป๋มาเนี่ยพูดกันเนี่ยมันก็ทะเลาะกันแล้วนั่นเห็นไหมล่ะ มันได้บุญได้กุศลที่ไหนล่ะลูก ที่พูดไม่มาจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์เพราะแม่ครูอาจารย์หรือบาสุสิกานะ เพียงแต่อยากเห็นธรรม ของพระพุทธเจ้านี่สะอาดสะอ้าน สว่างไสวเป็นปึกแผ่นแน่นหนา เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับพวกเราต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเท่านั้น อยากให้มีความเคารพ แต่นี้ไม่มีความเคารพเลยนี่นะ เห็นไหมล่ะคนไปเยอะๆเมาเหล้าไปเดี๋ยวก็ไปไหว้พระรับศีลดูก็ลากแจกลากแจนอยู่นั่นน่ะ กินเหล้าเหม็นฟุ้งอยู่ไปไหว้พระรับศีลไหว้หาอะไรล่ะ ฮะไหว้หามหาเวจีนรกงั้นเหรอ นั่น ถ้าจะไหว้พระรับศีลต้องทำตัวให้สะอาดสะอ้านเห็นไหมล่ะ ปากเหม็นก็ต้องบ้วนปาก ร่างกายที่มันเหม็นก็ต้องชำระล้างเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าสะอาดไม่ใช่เหรอหรือยังไงอ่ะ หรือพระพุทธเจ้าจะค้านผมอีกนั่น โอ้ทีนี้บอกว่า ตามโลกตามสงสารก็เถอะอุ้ยจะให้โลกเข้ามาทับถมธรรมยังไงล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ ก่อนที่จะไหว้พระรับศีลปากเหม็นก็ต้องไปบ้วนปากแปรงฟันที่ ร่างกายเหม็นเสื้อเหม็นก็ต้องไปซักไปอะไรไปเอาออกตัวใหม่เข้ามาที่ อย่างนั้นบ้านเราจะเรียกว่าผู้เฒ่าโบราณบอกว่าชุดเอาบุญอย่างนั้นเลย โอ้นี่แปลกๆนะ เมาเหล้าเต็มล้มประดาตายก็ดึงกันขึ้นมาประคองกันไหว้พระรับศีล พิจารณานะลูกนะที่พูดนี่ พูดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะไม่ได้ไปก้าวร้าวผู้หนึ่งผู้ใดนะ ขอให้เข้าใจตามในนี้ด้วย ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปสิ แล้วใครล่ะจะเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนารักษาและปฏิบัติตามถ้าไม่ใช่พวกเราคือพระเถรเณรชีอุบาสิกา ปฏิบัตินี่นะ คำว่าปฏิบัติหมายถึงอะไร ผมเป็นนักปฏิบัติ ผมพระธุดงค์ ก็อยากจะถามว่าปฏิบัติแบบไหนธุดงค์แบบไหน ธุดงค์แบบนอกธรรมนอกวินัยส่วนมากเป็นอย่างนั้นปฏิบัติแบบนอกธรรมนอกวินัยส่วนมากเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ไม่ยกศีลขึ้นก่อนนี่ ปฏิบัติความในความพึงพอใจของตัวเองอยากปฏิบัติเนี่ยก็ปฏิบัติ โดยที่ไม่ได้สนใจใยดีกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย เห็นไหมล่ะมันก็แตกแยกสามัคคีกันเป็นหลายนิกายในสมัย หลังพุทธปรินิพพาน แตกเป็นร้อยนิกายนู่นไม่ต้องไปบอกว่า28นิกายหรอก นิกายนั้นเป็นอย่างนั้นนิกายนี้เป็นอย่างนี้ก็แตกกันไปที่ โดยไม่เอาธรรมเอาวินัยยกขึ้น มาประพฤติปฏิบัติด้วยความเคารพเทิดทูน แต่บอกว่าปฏิบัติสำนักผมปฏิบัติแบบไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่อง มันก็เลยแตกแยกสามัคคีกันเพราะส่วนมากจะเป็นพระมหาโจรเหมือนบางที่แจม หรือใครจะเถียงผม ถ้าหมู่คณะเถียงผมก็แสดงว่าเป็นศิษย์บักที่แจมหมดนั่นแหละ เป็นศิษย์บักไอทิศคมหมดนั่นแหละ หรือจะเอายังไงอ่ะ ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ หน้าที่ของพระ ของอุบาสกสิกา ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะลูกนะเป็นผู้รักษา ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าที่ของทุกคน ทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกาด้วยนั่น พุทธเจ้าตรัสแล้วนี่เสื่อมก็พวกเราเป็นคนทำเสื่อมนะเจริญก็พวกเราเป็นผู้ทำให้เจริญ พุทธศาสนาในประเทศไทยนี่ เป็นของแท้1,000,000%นานาประเทศ ไม่แน่ใจ ใช้คำนี้บางทีพูดไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยมรรคผลปฏิพานในประเทศอื่นจะไม่มี จะมีอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ยกเว้นมาปฏิบัติในประเทศไทยและเอาเชื้อจากประเทศไทยไปปฏิบัติต่ออยู่อีกประเทศใหม่ประเทศอื่นได้ เพราะนี่คือศูนย์รวม พอวัดปฏิบัติมันถูกต้องนะ ตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เนี่ย ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆในฝ่ายเถรวาทที่สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น มีราชาพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ดูแลพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ประเทศอื่นไม่มีนะ ไม่ครบแห่งองค์สามชาติศาสนาสถาบัน เนี่ย ถ้าชาติศาสนาสถาบัน ไม่มี มรรคผลพระนิพพานก็ไม่มี ที่ใครจะเถียงอีก อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ประเทศอื่นล่ะราชาพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้ถือพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะ ในประเทศอินเดียนั่น ระยะหลังมาราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งไม่ถือพระพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะพิจารณานะนั่น แล้วเป็นยังไงผลสุดท้าย มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะไม่มีหลักของประเทศชาติเป็นผู้หนุนพระพุทธศาสนานลันทาก็ถูกโค่นถูกทำลายไปบั้นปลายสุดท้ายไม่เหลือเชื้อในประเทศอินเดียตั้ง500-600 ปี ไม่มีใครรู้ว่ามีพระพุทธศาสนาเลย พี่นาวนะลูกนะ เพราะอะไร พี่นาวนะเพราะธรรมวินัย ไม่ได้อยู่ในใจของพวกเรา เพราะชาติศาสนาสถาบันไม่ครบไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ประเทศไทยเราสมบูรณ์ ประเทศชาตินี้ 90% ถือพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะ นี่เรียกว่าชาตินี่ศาสนา ชาตินี้จึงเป็นของพุทธศาสนาคือชาติไทย โดยมีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ดูแล แต่งตั้งพระ ให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยขึ้นด้วยความเคารพ ต้องการที่จะให้พระ เรียน ศึกษาในพระไตรปิฎกจึงตั้งยศประดมปริญญาขึ้นมาให้พระมีความกระตือรือร้น นั่นแหละเหตุผลของพระองค์ราชามหากษัตริย์ นั่นแหละพุทธศาสนาจึงเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยมรรคผลปฏิพานจึงเกิดในประเทศไทย ประเทศอื่นไม่มี ยกเว้นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจากประเทศอื่นมาปฏิบัติในประเทศไทยเอาเชื้อออกไปได้